สวัสดีครับ พบกับผมช่างอ่ำทำเองครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับ สอนวิธีการแก้ไขปัญหาเครื่องปริ้น Canon นะครับ เอ็ม พี สองแปดเจ็ด นะครับ อาการนะครับของลูกค้ามาก็คือจะเป็นเส้นนะครับปริ้นได้ปกติแต่เป็นลายเส้นขาดขาดครับ สังเกตดูนะครับจะเหมือนกันเลยนะครับ ข้างบนจะเป็นสองเส้นและเว้นสามนะครับ ลงมาข้างล่างก็จะเป็นสามเว้นเหมือนกันครับ อาการเสียของมันก็คือนะครับ จะเป็นแผ่นหัวอ่านนะครับ จะเป็นแผ่นเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ด้านข้างนะ ตอนนี้ผมได้ทำการแกะมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นอะไรลงไปเรียบร้อยนะครับ อะไรแผ่นของมันนะครับ ก็คือส่วนตรงนี้นะครับ อาการเสียของลูกค้าก็คือนะครับ ปล่อยให้เครื่องปริ้นนะครับ แช่ไว้นานนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับหมึกตลับหมึกก็จะมาอยู่ในส่วนนี้นะครับ พักของ ตลับหมึกทำให้หมึกซึมครับ ซึมไหลแล้วก็หยดลงมาตรงที่แผ่นนะครับ แผ่นหัวอ่านของเครื่องตรงนี้นะครับทำให้การสแกนเนอร์นะครับ ผิดปกตินะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนตรงนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเลอะหมึกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถุงมือผมเปื้อนหมึกนะฮะ อันนี้เราก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ใส่แล้วก็เอากาวหยอด ตรงกลางนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้
ที่ผมมาฝากที่เรียนมาวันนั้นนะครับผมที่ร้านนั้นมันคนละร้านใช่ไหมครับ
โอเคครับ เมื่อเราเปลี่ยนตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็ทำการ test ได้เลยครับ อันนี้คืออาการคร่าวๆนะครับ วิธีการแก้ เครื่องปริ้นที่เป็นเส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test ดูนะครับ ตรงนี้ผมใส่นะครับ ใส่สแกนเนอร์ก็คือพวกถ่ายเอกสารนะครับ ใส่ไว้สองแผ่นนะครับ เป็น แบบเดิมนะครับ เพื่อ test นะครับ แล้วก็ทำการกดสีครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เครื่องนี้นะครับผมตรวจเช็คดูแล้วจะมีสีเหลืองครับที่ใช้งานไม่ได้นะครับ เป็นตันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากลูกค้าไม่ได้ใช้งานมานาน แต่ลูกค้าไม่ซ่อมนะครับ จะเอาแค่ขอแค่ สีดำนะครับ ดีก็พอจะใช้ถ่ายเอกสารนะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้ ความแตกต่างครับ ความแตกต่างสองแผ่นนี้นะครับ เพียงแค่เราเปลี่ยนนะครับแผ่นเซ็นเซอร์ นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ระบบทุกอย่างทำงานได้ปกติครับ ความแตกต่างครับ โอเคครับ วันนี้นะครับคลิปนี้เรา ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ